ปัญหาความไม่เป็นประชาธิปไตยกับความล้าหลังอ่อนแอทางเศรษฐกิจเชื่อมโยงกันอย่างแยกกันไม่ออก ปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาสำคัญของประเทศต้องได้รับการแก้ไข แต่จะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล พรรคเพื่อไทยหวังว่าเราจะร่วมกับประชาชนเปลี่ยนแปลง รัฐบาลในการ เลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันเราก็ตระหนักว่าจะต้องแก้ปัญหาพื้นฐาน คือความไม่เป็นประชาธิปไตยให้ได้ด้วย การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากประชาชน จึงเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย เพื่อให้บ้านเมือง เป็นประชาธิปไตยและพัฒนา เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ
กันโดยทั่วไปว่าที่ผ่านมารัฐธรรมนูญของประเทศไทยส่วนใหญ่ จะมีผลพวงมาจากการรัฐประหาร ซึ่งเป็นตัวฉุดรั้งอันสำคัญ ต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาของประเทศ เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่มีผลพวงมาจากการรัฐประหาร ของคสช.เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 และถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความต้องการสืบทอดอำนาจของคสช.และความมีอคติทางการเมืองของผู้ร่างและคนที่อยู่เบื้องหลัง เนื้อหาก็
แม้แต่รัฐบาลปัจจุบันนี้ก็อยู่มากี่ปีแล้วนะครับและถามว่าประเทศชาติดีขึ้นหรือเลวลงท่านลองใช้ วิจารณญาณและความรู้สึกของท่านนะครับว่า ท่านพอใจกับระบบของการที่มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ดีๆก็บอกว่าขอมาปกครองบ้านเมืองนะฮะผมเป็นคนที่เก่งที่สุดดีที่สุดแต่ว่าผลประกอบ การดำเนินการที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะ รุ่นนี้ชุดนี้นะครับที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ย สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมประเมินแล้วผมไม่ให้ผ่านเลยแม้แต่คณะเดียวครับต้องว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศชาติก็คือการที่การปกครองประเทศนั้นเนี่ยจะต้องมาจากผู้แทนที่มาจากประชาชนนะครับผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องมาจาก ผู้ที่ประชาชนเป็นผู้ที่ยอมรับนะครับไม่ใช่เอาใครก็ได้นะครับนะฮะที่ถืออาวุธแล้วก็มาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจที่จะปกครองประเทศนะฮะโดยไม่ได้ดูด้วยตัวเองนั้นมีศักยภาพมีความสามารถเพียงพอที่จะทำเช่นนั้นได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยมาแถลงการใน วันนี้นะครับก็เพื่อจะเตือนความจำพวกเราเรียกร้อง หาความถูกต้องนะครับว่าการที่จะ มีรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มาจากประชาชนนั่นก็คือนะครับต้องการเรียกร้องให้มีการตั้งสสรขึ้นมานะครับเพื่อทำการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนโดยแท้จริงนะครับประการที่สองก็คือว่าในรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับนะก็อาจจะต้อง มีหลักที่สำคัญอย่างน้อยที่ผมเห็นก็คือ2ประการก็คือว่าตัวนายกรัฐมนตรีนะครับยังไงก็ต้องมาจากการ ที่ผู้ที่ประชาชน เลือกขึ้นมาให้เป็นผู้แทนนั้นเป็นผู้ที่กำหนดว่าใครควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ใช่ว่า มาชี้เอาใครก็ได้ยังไงก็ได้นะครับอยู่ข้างถนนทนแทนหรือว่ามาจากเพียงถืออาวุธนะฮะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประการที่2ก็คือนะครับ การรัฐประหารนั้นเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยเสนอ ส่วนหนึ่งนะฮะก็คือเสนอหลักการในการที่จะ ตัดวงจรอุบาทในการรัฐประหารนะครับโดยระบุไว้ ในกฎหมายเลยนะครับว่า รัฐประหารคืออะไรรัฐประหารก็คือกบฏ นะฮะรัฐประหารก็คือกบฏนะครับเพราะฉะนั้นคนกบฏเนี่ยโดยปกติก็คือต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็ต้องเขียนไว้ให้ในนี้เลยนะครับว่าต่อไปนี้นะครับนะถ้าใครกบฏนะครับไม่มีอายุความครับไม่มีการนิรโทษกรรมไม่ว่ากรณีใดแล้วก็ห้ามไม่ให้หน่วยงานใดนะครับแม้แต่ศาลยุติธรรมเองมาอ้างว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ที่จะให้สิทธิอำนาจนะครับพิเศษเหนือกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้หรือที่ประชาชนได้มอบหมายนะเพราะฉะนั้นก็เป็นสาระสำคัญนะครับทำในสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยไม่ต้องให้วุฒิซึ่งไม่ได้มาจากราษฎรมาจากประชาชน นะฮะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้ผมคิดว่ามันก็มีทั้งเรื่องเฉพาะเหตุการณ์ด่วนและเรื่องที่จะ ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจะแก้ไขสิ่งที่ เราจะต้องปฏิบัตินะฮะต่อไปตามรัฐธรรมนูญในอนาคตด้วยครับผมก็ขออนุญาตสรุปแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริค่ะนี่คือสิ่งที่เราเห็นชัดตรงกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังเป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ
ให้จงได้ค่ะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาและพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ